เอ รถใครวะเนี่ย คุ้นๆครับคันนี้ เอ๊ะมาจากไหนนี่ มาจากไหนมาจากไหน ใครขับวะ ใครขับวะเนี่ย นี่ตีไฟเลี้ยวตีไฟเลี้ยว <laughs> ตีไฟเลี้ยวครับ นี่ เอา โอ้เลี้ยวเข้าเลย ใจเย็นครับมอเตอร์ไซค์ตามตูดอยู่ข้างหลังอยู่ โอ้ โอ้ นี่ เขานั่งเขี่ยอะไรวะ <laughs> ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว เอา ไปไหนเอา เข้าในบ้านเสยเลย เอา ใครเลย โอ้ โอ้มาจากไหนเลย
สวัสดีครับ
โอ้ มาจากไหน
เอาแต่ ฮะ
มาจากไหน
พอดีลูกค้าจะมาซื้ออันนี้ก็เลยไปเอามา
อยู่ไหน
พุทไธสง
พุทธไทยสงฆ์
ครับลงก่อนลงก่อนมากินน้ำก่อนเร็ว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 
โอ้ไม่ได้มานานเลย โอ้ อันนี้เขาสร้างเมื่อไหร่เนี่ย
นี่มากินน้ำก่อนดีไหม
ฮะ โอ้ไปกินเราดำนั้นอ่ะ โอ้ หมดเท่าไหร่เนี่ย หมดเท่าไหร่เนี่ย
นี่นะ
ครับ
อันนี้ อันนั้น30,000อันนี้40,000เป็น70,000นี่ไม่รวมอันข้างในนี่ไม่รวมสีดำๆอย่างนี้มานี่70,000
อ๋อ70,000
ครับ
โอ้ หมดไอ้รวมค่าแรงแล้วเหรอหรือเขาเหมา
เหมาเลย
เหมาเลย
ครับ
โอ
แพงไหมห้รือถูก แพง
70,000ไม่แพงหรอก
สองล็อก
ฮะ
สองล็อกเนี่ยไม่เกี่ยวกับดำๆข้างใน
ไม่เกี่ยว นี่ ไม่แพงนะ70,000อ่ะ
ไม่แพงใช่ไหม
ไม่แพงหรอก
สันไทยมันก็แพงอยู่นะทุกวันเนี่ย
สันไทยนี่อยู่ประมาณ ไม่เกิน20,000ละมั้ง ถึงไหม
ฮะ
สันไทยอ่ะ
พี่หมดไปเท่าไหร่สันไทย
หมดไป40,000กว่า
40,000 กว่า
เฮ้ย
โอ้ถูกอยู่ด้วยล่ะไม่แพง
40,000กว่าอะไร60,000น่าจะ60,000
เนื้อที่อยู่ในนั้นเท่าไหร่
ฮะ
เนื้อที่อยู่ข้างในโกดังพี่อะเท่าไหร่
กว้าง10ยาว30กว้าง10ยาว30
ก็หนึ่งงาน
ครับ
400 ตารางเมตร
ใช่ไหม
ถ้า20 คูณ 20ก็ตีเป็น20 คูณ 20ก็100 ตารางเมตรหรือเปล่า
20 คูณ 20ป่ะ
ยิ่งฝึกอยู่
ไม่รู้ดิ โอ้เอารถมาจากไหนนี่
ว่าจะไปเยี่ยมอยู่
ฮะ
ว่าจะไปหาอยู่ ไม่มีเวลาเลย
ทำอะไรไม่มีเวลา
ก็นี่เนี่ยเพิ่งไปเอารถมาแล้วก็เนี่ยจะไปเอารถทำสีไว้ชุมพลอีก
รถอะไร
ฮะ
รถอะไร
ล็อกกี้
ร็อกกี้
ว่าจะไปเอารถแต่ทีนี้ลูกค้าพุทธสงฆ์อยากได้คันหน้าเขาให้รอก็เลยไม่ได้ไป
อ๋อ อันนี้เอามาจากไหนนี่
20 400นั่นแหละถูกแล้วหนึ่งงานที่
ฮะ
ฮะ
นี่เอามาจากไหนนี่
เอามาจากสกล
สกลเอามาสภาพนี้เลยเหรอ
มันมีกระบะอยู่แต่เอาทิ้งไปแล้วมันเละ
อืม
สวยเลยนะเนี่ย
โอ้
รถในตำนานรถในตำนาน นี่เพิ่งจะไปแปลงอันนี้มา
เป็นไร
ไปใส่สายเกียร์ไงมันเป็นเกียร์ยาว
อ๋อ
เสียงดีๆ เอาไปใช้หน่อย
อันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ตั้งไว้140,000
140,000 140,000สภาพนี้เลยใช่ไหม
ไม่จะทำสีอยู่
ฮะ
ถ้าสภาพเนี้ย140,000แต่ถ้าทำสีแล้วก็เพิ่มอีก10,000
อ๋อทำสีเพิ่มอีก10,000ทำสีหัวนี่ใช่ไหม
ได้ ทำสีหุ้มเบาะ อาจจะติดฟิล์มด้วย หุ้มข้างใน
หุ้มข้างในข้างบนอะไรนี่หุ้มหมดเลยใช่ไหม
ครับหุ้มใหม่
โอ้ 140,000เอกสารเล่มทะเบียน
ก็แจ้งม.79
อ๋อนี่แจ้งม.79ไว้อยู่ 140,000ครับ
หารถแค่นี้แหละมาขายมันถึงได้ขายเร็ว
เนาะ นั่นแหละ
หาแต่รถดำลูกค้าไม่มีงานแล้วไม่มีใครมีงานดำนะ
รถมันเต็มแล้วมันเกลื่อนแล้ว
เห็นเสี่ยศูนย์มาลุยงานอยู่ขอนแก่นผมนอนดูแล้วโอ้ยรอดไปเนาะเสี่ยศูนย์รอดไปเนาะแกใส่ดินน้อยไหมความหมายไหมผมว่าสงสารแกอยู่ฝนมันชุกด้วยในตอนนั้นน่ะ
ไม่ผมถามหน่อย เอาถามหน่อยเอางานเหมาใส่ดินน้อย
ครับ
คือไม่ให้รถมันช้ำ
ใช่
เข้าใจอยู่ไหมรถช้ำเนาะ
ครับครับ
ถามว่า มันคุ้มไหมอ่ะ
ไปกับค่าลูกน้อง
เออ
1 เดือนกี่คนน่ะ
ค่ากิน เออ
5 คน
ครับ
คนละหมื่น 50,000
เออ 50,000 แล้ว
แกทำอยู่เดือนกว่า
เออ
อะไร มันได้อยู่แต่มันไปกับค่าลูกน้องหมด
ใช่
แล้วไม่คิดค่าแรงลูกตัวเองอีก2 คน
อืม
ค่ากินค่าอยู่
กินค่าอยู่
ค่าแกไปกลับเท่าไหร่อ่ะขนรถไปอ่ะ
นั่นแหละ
เหลืออยู่แต่มันเหลือน้อยนะพี่เนาะ
แทบไม่เหลือเลยแหละ
แทบไม่เหลือเลยเนาะ
ครับน้ำมันแพง
โอ้ยแต่แกใจสู้นะแก
<laughs>
ทำจนเสร็จ1ล็อกเลยนะ ใช่ไหมสู้อยู่เนี่ย
ใช่ สุดยอดเลย
ขนาดคนใกล้ๆแถวนี้เขายังไม่ไปเลย
เออ เออ
เขาวิ่งงานวังน้ำเย็นอ่ะรถเป็นร้อยคันทำไมไม่ไปถ่าย
วิ่งงานอะไร
ผมวัดวังน้ำเย็นอ่ะ
เหรอ อู้
ทำไมไม่ไปถ่าย
ไหนดูเครื่องหน่อยสิ
เครื่องสวยๆเครื่องอ่ะเครื่องผง
โอ้ อ่อนเลยทีนี้
เขาจ้างมาขายซันนี่สารคามอ่ะ
อ่อนอ่อน ใช่
เขาก็จ้างผมไปอยู่ ทีเนี้ยเขาว่าจะให้ไปส่งรถ
คันไหนคันเล็กอ่ะ
เขาก็เลยบอกว่า บริษัทใหญ่เขา บริการส่ง3 คันแรก
อืม
ก็เลยแห้วเลยไม่ได้ไป
อันนี้เหมาะเลยนะเนี่ยใครต้องการเอาไป
ทำเทรลเลอร์
เทเลอร์ของรถเกี่ยวเนาะ
เนี่ย6 ล้อเทรลเลอร์รถแมคโครเล็กเนี่ย
รถเกี่ยว
ครับ
คูโบต้า DC 70อ่ะ
ใช่ ใช่
เหมาะมากเลย
ทำเทรลเลอร์เอาไว้ทำอะไรอีกพี่ว่าทำอะไรอีก
เอาไปแล้วก็ ฮะ
พี่ว่าไปทำอะไรอีก
ทำรถน้ำ
รถน้ำใช่
รถน้ำ ราคานี้ประหยัดเลย
ทีแรกผมว่าจะเอามาเนี่ยเอามาทำเป็นรถสอบใบขับขี่
อืม
ทีเนี้ย ผมไปได้รถมาอีกคันหนึ่งกำลังไปเอาเนี่ย วันที่14เนี่ยจะไปเอา
รุ่นไหน
รถดำเล็กนี่แหละ
ลำเล็ก
ครับ
โอ
ดำเท่านี้แหละ
้
สั้นๆ ก็เลยจะขายคันนี้ทีแรกไม่ขายใครมาถามก็ไม่ขายตอนเอามาน่ะ
อ๋อ
ว่าจะทำเป็นดำขึ้นพอได้เอาไปสอบใบขับขี่
โอ้
พอทีนี้ได้คันนั้นมาก็เลยจะขายคันนี้ออก
อืม
ราคาแต่แตะทุนนั่นแหละ
อันนี้เขาเปะมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
อู้เปะมาอย่างหนาเลยนี่
โอ้แข็งแรงมากเลยเด้อ
อืม
คันนี้
คัสซีก็ยังสวยดีเนาะ
สวยกิ๊บเลยแล้ว
คัสซียังสวยดี
มันเป็นรถโดยสาร
ด้วย 140,000 บาท
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ต่อรองได้ไหมราคานี้
ถ้าสภาพนี้ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อย
มันเป็นหกน็อตดิ ไม่ใช่ห้าน็อตหกน็อต จะทางหกน็อต
นี่
มีกล้อง
หกน็อต
เอาที่เวลาที่ถ่ายพี่มีไมค์ไหม
ไม่มีครับ ไม่ได้ใส่
แล้วพูดกันยังไงถึงจะได้ยิน
อยู่ใกล้เลยครับ